จั๊กจั่นอคัมย์สิริเผยภาพนุ่งวันพีชกับความสวยที่เพิ่มขึ้นหลังแต่งงาน ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวที่มีผลงานในวงการบันเทิงมาไม่น้อยสำหรับจั๊กจั่นอคัมย์สิริที่ก่อนหน้านี้เพิ่งสละโสดเข้าประตูวิวาห์ไปกับหวานใจเควัฒนา และล่าสุดก็ทำเอาหลายๆคนเข้ามากดไลค์ให้รัวๆเมื่อในไอจีส่วนตัวของสาวจั๊กจั่นได้มีการออกมาอัปเดตภาพของตัวเองในชุดว่ายน้ำอวดหุ่นแซ่บที่ดูเหมือนว่าหลังจากที่สาวจั๊กจั่นได้แต่งงานดีกรีความสวยและความแซ่บจะเพิ่มขึ้นกว่าเมื่อก่อนเยอะมากเลยล่ะค่ะ ว่าแล้วก็ไปชมภาพพร้อมกันเลย